ก็รอยยิ้มลูก
โอ้โห
อ่ะอูกาแฟหอมมาก
หอมมากเพราะว่าเป็นกาแฟเขียวนะคะเป็นกาแฟโรบัสต้าอาราบิก้าสามสายพันธุ์อยู่ในนี้
อ่ะ เราจะจับเวลานะ เพราะฉะนั้นหนึ่งแถมหนึ่งต้องรีบกดนะคะ
นะจะรีบเลยนะไม่มีอีกแล้วนะได้ไลฟ์ของเจนนี่ไลฟ์เดียวเลยนะลูกนะ
ใช่ราคาแม่ไฮดีมาก
สิบห้ากรัมลูกสาวสิบห้ากรัมนะแม่ไม่ได้ทำแค่ห้ากรัมสิบกรัมนะหนึ่งซองสิบห้ากรัมนะคะ
ใหญ่มาก
โอ้โห
แล้วแม่ไม่ได้ใช้ครีมเทียมเพราะว่าใช้ข้าวโพดแทนครีมเทียม
สวยนะเข้ากับชุด จ้ะแม่
มีข้าวโพดมีพรุนแล้วก็มีมะพร้าวแล้วก็มีเห็ดแชมปิญองแล้วก็มีถั่วขาวทั้งหมดเป็น
โอ้โห
ธรรมชาติทั้งหมดเลยสารสกัดของเรานะคะ
จ้ะ
คือตอนนี้ทุกตะกร้าลูกค้ากดได้แค่สามหกเก้า
รีบเลยนะคะทุกคน
โอ้โ
ค่ะ
ใช่สามหกเก้าค่ะทุกคนวันนี้ไม่เคยให้ที่ไหนมาก่อนวันนี้ขาดทุนบอกเลยว่าขาดทุนแต่อยาก
ห
เออ
มาอยากมาแนะนำสินค้าของตัวเองนะคะอันนี้เป็นกาแฟนะคะ High Coffee นะคะคุณขา ตัวนี้เลยค่ะมีพรีไบโอติกโปรไบโอติกด้วย
ค่ะ
โอ้โห
คนไหนที่กินแล้วไม่ออก
จ้ะแม่
แม่ขอบอกเลยว่าหกชั่วโมงก็เป็นกาแฟดีครีบตรงเวลา
ว่า โอ้โห
อ่า
เออ เออคนที่เห็นแกกินอย่างแม่ฮายอย่างเงี้ยเป็นคนกินเก่งมากต้องบอกเลยพอกินตัวนี้ไปน่ะ แม่แนะนำเลยบอกเลยว่าถ้าคนกินแล้วถ่ายนะ
อืม
ผิวพรรณมันจะดีหนูสังเกตผิวแม่มาตอนนี้แม่
แม่ผิวดีมาก
เมื่อก่อนนี้แม่แบบเป็นอุ้ยหน้าแบบมันมันไม่สว่างอะลูกพอกินแล้วมันถ่ายเนี่ยมันก็โอเคมันทำให้
ค่ะ ค่ะแม่
ค่ะแม่
ร่างกายเรารู้สึกแบบว่ามันดีไปหมดอะเอางี้ดี
จ้ะ
ค่ะ
กว่าไม่ว่าจะผิวพรรณไม่ว่าจะร่างกายลมปากก็ไม่เหม็นหายใจออกมาก็ไม่มีกลิ่นแม่เป็นคนที่ค่อนข้างจะถ่ายยากแม่ก็เลยทำมาเพื่อสนองนิดตัวเอง
อืม
สำหรับคนที่มีปัญหาเรื่องระบบนี้โดยตรงเลยนะจ๊ะตัวนี้เป็นธรรมชาติทั้งหมดนะไม่มีน้ำตาลนะคะไม่มีน้ำตาลใช้อ่าส่วนผสมมันมีพรุนพรุนเนี่ยมันก็หวานอยู่แล้วใช่ไหมลูก
อืม ค่ะ ตัวนี้เป็น High Coffee มีพรีไบโอติกนะคะ ไม่มีน้ำตาลเนาะแล้วก็
ใช่ไม่มีน้ำตาลแล้วก็มีพรุนด้วยลูกข้าวโพดแทนครีมเทียมนะจ๊ะทุกคนจ๋า
อ่า ค่ะส่วนตัวนี้เป็นกลูต้า
กลูต้าเป็นคอลลากลูต้ามิกทำไมถึงต้องเป็นกลูต้าคอลลากลูต้ามิกเพราะมันมีทั้งคอลลาเจนมันมีทั้งกลูต้า
ค่ะ
จ้ะ
อืม
แล้วก็มันมีวิตามินซี
เอ
แล้วก็ต้องบอกเลยไดเปปไทด์เนี่ยเป็นโมเลกุลที่ที่
อ ที่ดีมาก
ที่ดีมากคือละเอียดมากคือเราดื่มแล้วเอาไปใช้ได้
จ้ะแม่
ค่ะ
เลย
เล็บผมผิวก็ต้องกล่องขาวชมพูนี้
ต้องบอกนี้เลยค่ะถ้าใครผิวไม่ดีผมแบบถ้าอาบน้ำแล้วแบบมันชอบไปกองอยู่ในนั้นนะเนาะ
จ้ะแม่
เออในใน
เออคุณยายเล้งทานบ้างไหมคะ
โอ้คุณยายเลี้ยงทุกวันเลยลูก
กินทุกวัน
ทุกวัน
วันเลยเหรอคะแม่
เออ
บูมบูมบูมเคยกินยัง
แล้วหนูแล้วยังเลยค่ะแม่
หนูต้องกินแล้วนะลูกนะ
หนูกินอะไรก่อนคะแม่
หนูหนูอยากกินอะไรก่อนลูก
อ่ะมึงกินนี่เลย
เอาแม่ส่งให้หนูกันเลย
อ่ะตัวนี้ก่อนเลยตัวนี้
วิตามินซี
แม่รู้ไหม
ตัวนี้นะเป็นเป็นไฟเบอร์ลูกสาวไฟ
อ๋อ เป็นพลูนเบอร์รี่
ใช
อืม่
ตระกูลเบอร์รี่เจ็ดตัวอยู่ในนี้นะคะมีพรีไบโอติกโปรไบโอติกด้วยแล้วก็ส้มแดงที่นำเข้ามาจากอิตาลีด้วย
ทุกตะกร้าได้สองกล่องของแม่ไฮ
สองกล่องหมดเลยเอาไปเลยวันนี้นี่เทหน้าตักเลยนะจ๊ะ
เออ ใครอยากอุดหนุนนะคะ ตะกร้าไหนก็ได้มีกาแฟ
นะคะสามเก้าเก้าได้สองกล่องทุกอย่าง
กลูต้าแล้วก็ไฟเบอร์
จ้ะ
จะเอาอะไรเลือกเลยค่ะ
จะเอาอะไรเลือกเลยบูมเป็นไงลูก
เออ
แม่ยังค่ะแม่
เค็ม
แม่รู้ไหมว่าหนูไม่เคยบอกรักแบรนด์ไหนเลย
เนาะ
เหรอ
หนูเจอแม่แบรนด์เนี้ยบูมรู้สึกบูมรักแบรนด์แม่มาก
กางเกง
แม่มานั่งตรงนี้สองชั่วโมงเลยลูก
กางเกงอีก ใครอะ
ไม่ได้ยินทุกแบรนด์เลย
แกไหว กดได้เลยกดได้เลยนะ
กดได้เลยรีบกดเลยบูมบอกเลยรีบกดเลยจ้
หนึ่งกล่องมีกี่
มา
า
ซองกาแฟ หนึ่งกล่องสิบสองซอง
ใช่
ตัวเอ่อ
อันนี้แปดซองค่ะไฟเบอร์แปดซองแล้ว
ไฟเบอร์แปดซองกลูต้าแปดซอง
แปดซองเหมือนกันรสชาติไงลูก
ว้าว
เป็นไงลูก
สดชื่นมากแม่
เอ
เออ
กินง่ายมาก
อ
บอกเลยว่าถ้าใครที่มีปัญหานะถ้าไม่กินกาแฟต้องจับตัวนี้แต่ถ้ากินกาแฟแล้วต้องจับคู่อย่างนี้นะ
ค่ะ ค่ะ
อ่า
ลูกนะแล้วอันนี้ก็จับคู่แบบนี้
ค่ะ
มันดีมากต้องบอกเลยทุกคน
ทุกตะกร้าได้สองกล่องแล้วก็ตอนนี้ราคาตกหนึ่งกล่องไม่ถึงสองร้อยบาท เออ
ใช่แล้วใช่แล้วตอนนั้นมาสี่ห้าหกใช่ไหมลูกวันนี้มาเทหน้าตักเลยค่ะรีบกดเลยนะคะทุกคนค่ะสามเก้าเก้านี่ได้สองกล่องนะไม่ใช่กล่องเดียวนะลูกนะ
ค่ะ อืม ค่ะ ค่ะ
อันนี้สามเก้าเก้าได้สองกล่องเหมือนกันสามเก้าเก้าได้สองกล่องจัดเลยค่ะสามตะกร้าค่ะ
อ่า ถูกต้องสามตะกร้าค่ะ อยากกินอะไร
ควรจะมีสารสกัดแล้วทุกคนไม่ควรกดออเดอร์เดียวนะทุกคน
ค่ะ
ถูก
ต้องบอกเลยสารสกัดเรานำเข้าหมดเลยจ้า
อุ้ย แม่ ถ้าสมมติหนูกินแล้วหนูแบบปุ๊ดปัดปุ๊ดปัดเรียบร้อยแล้วอะถ้าถ้าหนูสับสับแล้วหนูต้องอะไรต่อคะแม่
เออ อ่ะฮะ หนูก็ต้องผิวดีสิลูกขาและผิวผมกระดูกนี่เลยลูก
อ้าย ตัวไหนคะแม
ตัวนี้เลยค่ะสีชมพู
่ อ๋อ
เออ
ค่ะ เออ
ตะกร้าได้สามหกเก้าเพราะมีคูปองรีบยืนยันเลยค่ะ
ว้าย
รีบยืนยันก่อนคูปองหมดเท่านั้นเอ
เหรอ TikTok ให้ลงไปอีกเหรอลูก
อ ใช่หนูให้เอง
โอ้ยลดมากเลยลูกขารีบไปค่ะ
บอกเลยว่าหนูให้ทุกคนเอ อ
ได้ได้เท่าไหร่นะลูก
ซื้อกับพวกเราตอนนี้ได้สามหกร้อยสามร้อยหกสิบเก้าสามหกร้อยล่าสุดสามร้อยหกสิบเก้าทุกคนค่ะ
ทุกคนเลยค่ะได้แล้วค่ะห้นึ่งเท่ากับซื้อหนึ่งได้สองนะ
เย
เออหนึ่งแถมหนึ่งหนึ่งแถมหนึ่ง
จ๊ะ หนึ่งแถมหนึ่งหนึ่งแถมหนึ่งจัดไปเลยจ้าสามตัวนี้นะคะบังหน้าแม่ว่ะ
ค่ะ
แม่จ๋า
บูมเป็นไงเป็นไงลูก
ตอนนี้หนูรู้สึกว่าหนูออร่าแล้วแล้ว
เออ
สับสับสับแล้วก็ออร่าอีกผู้ชายนัดแบบนัดหนูทุกวันเลยแม่
สับสับสับ ค่ะ หนูหนู
เออ
หนูต้องง่วงเดี๋ยวง่วงใช่ไหมเพราะฉะนั้นหนูต้องดื่มกาแฟเลยลูก
ใช่ค่ะแม่ กาแฟ
เอ
High Coffee จัดไปเลย
ใช่ไหมแม่
อ
ลูกสาวกาแฟเลยค่ะเชฟ
ได้เลยค่ะแม่ ป้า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 
ป้าเดี๋ยวได้แป้งแต่ตั้งกดเลยจ้ากดเลยจ้า เหลือสามเท่าไหร่ลูก
อ่ะ
เหลือสามหกเก้าแม่ค่ะ
โอ้โหทำไมลงไปอีกวะเนาะ
แล้วก็หนูแนะนำไฟเบอร์ของแม่ไฮนะคะ ตัวนี้เป็นเบอร์รี่นะ ดู
ตระกูลเบอร์
อืม
ตระกูลเบอร์รี่ดู
รี่ทั้งหมดเจ็ดตัวอยู่ในนี้นะจ๊ะ
นะคะ เป็นพรุนนะ
ใช่เป็นพรุนด้วยลูกค่ะ
ไฮพลัสพรุน mix เบอร์รี่่อาหาร
ใช
กาแฟอร่อยจริงแม่
คือตัวนี้นำเข้าจากอิตาลีนะคะแล้วพรุนก็นำเข้าจากจากต่างประเทศทั้งหมดอันนี้นำเข้าจากญี่ปุ่น
จ้ะ
เออ
โรงงานนี้ก็ทำดีมากๆ
ค่ะ
ทำดี
แม่ลูกก็ทำ
แม่
มาก
มาเขาตลอดแล้วหนูรู้สึกยังไง
แม่ไฮนั่งไลฟ์บ้างไหมที่บ้านอ่ะ
เออ
ไลฟ์อยู่แล้วบอกว่าจะ
เริ่มแล้ว
โอ้
มาของหนู
ว้าว ดีจังเลยอ่ะ
มาของหนูเนี่ยราคาที่เนี่ยดีที่สุดแล้วทุกคนค่ะรีบเลยนะคะรีบเลยจ้ะที่รักจ๋า
เออ
หนึ่งนะหนึ่งแถมสองเลยนะจ๊ะซื้อหนึ่งได้สองจ้าเท่าก็ได้สองกล่องไปเลยนะคะตอนนี้สามหกเก้าใช่ไหมลูก
เออ ค่ะ
สามหกเก้าได้ทุกตัวเลยจ้ารีบเลยค่ะจิ้มเลยค่ะคนดีค่ะ
เย้
ทั้งกาแฟทั้งคอลลาเจนแล้วก็ท้องอ่าไฟเบอร์นะจ๊ะ
ถูกต้องทุกคนเร็วๆอีกอ่าห้านาทีสุดท้าย
ห้านาทีสุดท้ายรีบเลยค่ะที่รัก
กดได้เลยนะห้านาทีสุดท้าย
เพราะว่าจากวันนี้เราจะไม่ได้ราคานี้แล้วเด้
ค่ะอืม
อ ไม่ได้ราคานี้แล้วค่ะราคานี้ได้ได้เฉพาะไลฟ์ของจินนี่เท่านั้นนะคะ
ไม่ได้แล้ว ถูกต้องค่ะ
จินนี่ขอบคุณมากนะลูกนะแม่มาครั้งที่สองเห็นบอกว่าจะมีช่วงลูกทุ่งมาด้วยเหรอลูกนักร้องมา
อุ้ยยินดีค่ะ อ่า ใช่ค่ะกำลังดูคิวกันแม่ว่างหรือเปล่า เดี๋ยวค่อยดีลกันเดี๋ยวหนูส่งรายละเอียดให้อ่านก่อน
เดี๋ยวดีลกันวันไหน
อ่า
ได้ได้เลยลูกได้เลยนะคะ
ในทีมมีทีมนักร้อง
โอเคจัดมาเต็มได้ไหมล่ะวันนั้นอ่ะ
อืม จัดเต็มค่ะมันมีมีวงดนตรีสดด้วย
มาโชว์ได้เลยใช่ไหม ว้ายหน้าบ้านเหรอ
เป็นสตูดิโอค่ะ
โอเคโอเคจัดไปรีบกดค่ะเนี่ยฟังเราคุยกันแล้วก็กดด้วยนะจ๊ะที่รัก
ค่ะ ถูกต้องค่ะเดี๋ยวหลังจากพี่ไฮมีพี่ดิวนะคะมีพี่เบน
อ่าพี่ดิวมารอแล้วนะคะ
พี่นาวินต้า พี่ธันวาด้วย
รีบกดเลยนะจ๊ะตัวเองแบรนด์ของแม่เองแบรนด์ของแม่อ่า
พี่หยกด้วยแต่พี่หยกจะไป
บูมบูมไปขี้แน่เออไป
ไปห้องน้
ไปถ่ายแน่เลย
เปลี่ยนน่าจะเปลี่ยน
ำ
ขอโทษที
ชุด
มันไปเปลี่ยนชุด
อ๋อไปเปลี่ยนชุด
เอ
เขาเปลี่ยนชุดตรงห้านาที
ออ่ะของแม่ไฮนะฟังดีๆนะมีกาแฟนะคะ
อ๋อ ฟังดีๆนะ
แล้วก็มีกลูต้า
จ้ะ
แล้วก็มีไฟเบอร์นะคะทุกตะกร้าหนึ่งแถมหนึ่งแม่ไฮลดให้นะคะอ่าเหลือแค่สามร้อยเก้าสิบเก้าแต่คูปองเหลือสามหกเก้าเพราะฉะนั้นแม่ไฮบอกแล้วไม่ควรมีแค่หนึ่งตะกร้าสามนาทีที่เหลือหลังจากนี้กดให้แม่ไฮคนละหนึ่งเด้อหนึ่งเด้อหรือสองเด้อสามเด้อก็ได้จ้า
จ้ะสามตัว จ้า นะ ได้เลยเพราะราคานี้ไม่มีอีกแล้วจากทีละคนที่กินแล้วจะรู้ว่าของเราดีแค่ไหนนะคะ
ค่ะ อันนี้กลูต้าเรื่องผิว อันนี้ไฟเบอร์ค่ะ เรื่องขับถ่ายค่ะแล้วก็กาแฟเรื่อง
ถูกต้องกาแฟก็เนี่ยกินแล้วมันไม่จุบจิบระหว่างวันลูก่
อาคอหอคอหอคอหอ
มันเป็นกาแฟเขียวเป็นกาแฟเขียวมีโรบัสต้าอาราบิก้ากาแฟเขียวจัดเลยนะจ๊ะ
ได
อ้าวแม่
ที่รักจ้ามาแล้วล่ะลูก
้
ดูสิแม่หนูรู้สึกว่ามันเลิศ
มัน
เอ
มันฉ่ำแม่
เลิศใช่ไหม
เอ
อ
อ
จัดเลยนะคะทุกคนค่ะอย่ากดค่ะอย่ากดออเดอร์เดียวเดอร์เดียวไม่ได้นะ
กดไลน์ออเดอร์ไปเลย
สองสามสี่ห้าได้เลยเมื่อเช้านี้แม่แม่แม่ไลฟ์ไม่ใช่ราคานี้นะก็ยังกดกันสามสี่เลยนะจ๊ะ
อืม ค่ะ
วันนี้ราคาดีสุดแล้วลูกขาไลฟ์นี้ราคาดีมากๆรีบจัดเลยนะคะตอนนี้น้องดิวสวยมากเลยนะมารอแล้วนะคะ
ว้าว อ่ะพี่ดิวสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
ไหนอะพี่ดิว
ไม่รู้
อ๋อไม่เห็น
ไม่ใช่
ยังหมอมี
ไหนอะแม่ก็บอกว่าพี่ดิว
อยู่ข้างหน้าลูก
หนูก็
อ๋อ
อยู่ข้างหน้า
ว่าพี่ดิวแกก็ถือโทรศัพท์บังหน้าอยู่พอดี
เหรอบังบังสวัสดีนะคะรีบกดเลยนะจ๊ะเด็กๆได้ราคานี้นะจ๊ะราคาพอจบไลฟ์นี้ไม่มีแล้วนะราคานี้ต้องบอกเลย
ยังยังยัง เย้ ไม่มีแล้วไม่มีแล้ว
กาแฟนะคะซื้อหนึ่งได้สองอ่าคอลลาเจนซื้อหนึ่งได้สองแล้วก็ไฟเบอร์ซื้อหนึ่งได้สองค่ะจัดไปเลยค่ะ
ค่ะ ไฟเบอร์กับ กับกลูต้าคอลลาเจนเนี่ยมีแปดซอง ส่วนกาแฟมีสิบสองซอง
อือหือ สิบสองซองค่ะตัวเนี้ยจริงๆใครไม่อยากกินเข้มก็ครั้งละครึ่งซองก็ได้แม่แม่แม่จะกินกาแฟครั้งละครึ่งซองเพราะว่า
ค่ะ เออ
มันสิบห้ากรัมมันเยอะมากลูก
ค่ะ ค่ะ
แล้วมันหอมหนูเห็นไหมเมื่อกี้ชงแล้วกลิ่นแบบ
หอมมาก
ถ้าใครกินกาแฟจะอดใจไม่ไหว
แม่
ค่ะ
เลย
จะกินตอนกี่โมงคะ
แม่
แม่กินพอตื่นเช้าแม่ก็กินเลย
โอ
อื
แม่กินเลย้หกชั่วโมงนี่โอ้โห
ม
รู้เรื่อง รู้เรื่อง
สบายเดินเบาตัวเลยอ่ะแล้วแบบว่ากางเกงใส่แล้วสวยเลยอ่ะต้องพูดอย่างนี้เออบูมสวย
ใช่เลยค่ะแม่แต่เราก็จะมั่นใจใช่ไหมคะแม่คือกินกาแฟ
เออเออเออ เออ
งั้นอ่ะปกติอ่ะ
ไฮแบรนด์ไฮ
ฮะไฮคอฟฟี่
ปกติอ่ะ ปกติหนูอ่ะจะแต่งเพลงให้ทุกแบรนด์
เออ จ้ะ
แบรนด์เนี้ยหนูจะให้แม่แต่งเอง
อ่ะฮะ
ไม่งั้นแม่หรือแม่จะให้หนูแต่งให้แล้ว
หนูหนูลองแต่งสิแม่แต่งแล้วแม่ธรรมดาไปแล้วหนูหนูต้องแต่งเองเออรีบกดเลยนะเอาฟังเพลงบูมไปด้วยนะคะ
โอเคนะ แม่อยากได้เป็นอ่า
ซื้อหนึ่งได้สอง
เสนอตัวมาก
เอาเป็นทำนองแบบช้าหรือเร็วหนูไม่ได้ฟังช้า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 
เอาเอา ช้าช้าช้าบ้างก็ได้แม่แม่ฟังเร็วมาเยอะแล้วอ่ะ
ช้าช้า
เสนอตัวมาก
อันนี้คอลลาเจน
อืม
กดเลยจ้า อ่าฮะ วู้ไปแล้วลูก
คอลลาเจน
เออ
เออ
เก็บลิขสิทธิ์
กินกับ
อะไรเร็วอีกหนึ่ง
กูด้วย
น้
นาทียืน
รีบเลย
ำเย็น
ยันเลย
ค่ะอีกหนึ่งนาทีเท่านั้น น้ำเย็นใช่กินกับ
ย
กินกับน้ำเย็น
น้ำเย็น ชื่นใจ
ชื่นใจได้ผิวผมเล็บอาอันนี้ตัวแรก
เออ่ กระดูกด้วยผิวผมเล็บกระดูกได้หมดเลย
ผิวผมเล็บกระดูกดี
นะจ๊ะมีทั้งคอลลาเจนมีทั้งกลูตาแล้วก็มีทั้งวิตามินซีและตัวนี้อะไรตัวเพลงนี้ตัวนี้มีเพลงไหมตัวนี้มีเพลงไหม
ถูกต้องค่ะ ตัวนี้นะแม่นี่ครับแม่จ๋า
เออ
ฮะฮะ
ทุกตะกร้าได้สองกล่องนะ
ฮะ ฮะ
นะคะทุกคน
ฮะ
อะไร
ฮะฮะหายพัดฮะ
ไฮพัสลูก
ฮะฮะหายพัดฮะฮะฮะหายพัด ตัวนี้เป็นคาราฟิลตัวนี้เป็นคาราฟิล
อ่ะ เฮ้
ใครอยากได้
ฮะ
feel หุ่นสับสับสับอ่ะตัวนี้เป็นคาราฟิล
จ้ะ ย่อ
ตัวนี้เป็นคาราฟิล ใครอยากอยากจับจับจับอ่ะ
เฮ้ เอออ่ะ
ไม่ปวดบิดด้วย
เออ
ไม่ปวดบิดด้วย
เออ
ใครอยากจับจับจับต้องเฮ้ย
ใช่ละ เออ
เอ
เนี่ยนี่
กาแฟกาแฟกาแฟ
อ
กาแฟนะแม่
ไม่อยากกินจุบจิบระหว่างวันอ่ะไปจัดไป
เอ้ ย ชื่ออะไรแม่กาแฟ
อ่าไฮคอฟฟี่
ไฮคอฟฟี่
ของแม่เองของแม่เอง
ไฮ คอฟฟี
เออ่
ไฮหุ่นดี
เออ
ไฮกินแล้วดี
เออ
ไฮไฮ
ขยันเนาะ
ซื้อแล้วดี
ขยันมากเลยอะ
ไฟเยอะดีอะไฟเยอะดีแม่ชอบ
ขยันขยัน
จะกดเลยนะจ๊ะทุกคนจ๋
ครับแม่
อ่ะขออีกสักหนึ่งร้อยออเดอร์ม
า มาเลยจ้า
ว้าว
า
นะคะกดได้เลยราคาน่ารักมากเพราะราคานี้แม่ไม่เคยให้ใครเลย
เออ ค่ะ
ที่นี่ที่เดียวเท่านั้นพอลงจากอันนี้แล้วก็ราคาเด้งไปเหมือนเดิมแล้วนะ
ใช่
จ้า
อันนี้เป็นแบรนด์ของแม่ไฮทั้งหมดนะคะ
ทั้งหมดของแม่เองแม่เลยจัดให้แบบว่า
มีไฟเบอร์กูต้ากาแฟให้หนึ่งแถมหนึ่ง
ใช่
สามเก้าเก้า แต่ลูกค้ากดได้สามหกเก้า
จ้ะ
ขออีกหนึ่งร้อยออเดอร
เย
สามหกเก้า
์
้
จัดไปเลยจ้าสามหกเก้าราคาดีมาก
ใช
ใช่ครับแม่
่
ไม่เคยนี่นี่เท่ากับว่ากล่องเดียวนี่แม่ยังให้
จ๋า
ห้าเก้าเก้านะตอนนั้นอะ
โอ้โห
ตอนแรกอะที่ที่ที่สั่งมาห้าเก้า
ที่มาอืม
ครับแม่
เก้าลูก ไม่เคยลงถึงขนาดนี้แล้วนี่ได้ถึงสองกล่องนะคะสามสามหกเท่าไหร่นะลูกสาม
อืม ค่ะ สามหกเก้าค่ะ
สามหกเก้าราคาดีดีทุกคน
ดีมากดีม
ใช่ค่ะอันนี้ย้ำ
จ๋า
าก
พอลงแล้ว
แม่ต้องย้ำว่าเป็นของแม่
ของแม่เองต้องบอกเลยของแม่เองถ้าลงแล้วไม่ได้แล้วนะลูกมันจะดีดขึ้นไปเลยรีบเลยนะจ๊ะคนดีของแม่
ค่ะ ค่ะ อ่ะ อีกห้าสิบออเดอร์ไป
ไอ้ห้าสิบออเดอร์มา มามามาขอบคุณทุกคนนะจ๊ะ
ค่ะ
ขอบคุณทุกคนที่รีบกดกันแล้วถ้าลงแล้วไม่ได้ราคานี้แล้วคนดีขา
ไม่ได้แล้วค่ะ คนดีค่ะ
ไม่ได้จริงๆนะจ๊ะ
อืม
ขอบคุณมากนะลูกที่แม่มาเป็นครั้งที่สองครั้งนั้นมาแล้วทุกคนบ่นมากกดไม่ทันกดไม่ทันแม่ก็เลยต้องกลับมาอีกครั้ง
อ่า
เพื่อมาให้ทุกคนได้กดกันให้ทันนะจ๊ะและเดี๋ยวอีกครั้งหนึ่งเดี๋ยวเราไปนัดสตูกันนะลูกเนาะ
ค่ะ ได
อ่า
ไปโชว์กันเนาะ
้ สิบสองอ๋อสิบสองซองค่ะ ตัวกาแฟ
จ้าสิบสองซองกาแฟสิบสองซองอันนี้แปดซองอันนี้แปดซองนะลูกนะ
ใช่ อ่ะ อีกสิบออเดอร์สุดท้า
สุดท้ายจัดเลยลูกจิ้มจิ้มเลยลูกจ๋า
ย มีกาแฟกูต้าแล้วก็ไฟเบอร์นะคะ หนึ่งแถมหนึ่งทุกตะกร้าค่ะ
หนึ่งแถมหนึ่งใช่แล้วค่ะ
อือหือ
อ่าวันนั้นแม่จะโอนเงินให้หนูแล้วไม่ได้โอนแล้วเดี๋ยวแม่จะเคลียร์ตรงนี้เลยนะลูกนะครั้งก่อนนะลูกนะอันนี้ของบูมนะ
โอ้ขอบคุณค่ะ โอ
อุ๊ย
ลูก
้
แม่จริงเหรอ
ขอบคุณค่ะ
แม่จริงเหรอ
อุตส่าห์อุตส่าห์แต่งเพลงให้แม่ขนาดนี้ ไปไหนไปน่ะ
ในเมื่อแม่
จอง
ให้เงินลูกกูก็ต้องมา
ชอบ ทำอะไร
ขอบคุณนะแม่นะ
โอ้โห ค่ะขอบคุณค่ะ
อีห่าเหม็นมากกลิ่น
โอ้ โห
โอ้โห
ใบอะไรวะ
อันนี้คือจะอมนะลูกเหม็น
ชาโอมเออ
เออเหม็นจริงวะ
กราบแม่คนอื่นเขาเอาดอกไม้เอาอะไรมาให้
อันนี้เอาจะอมเหรอลูกเอากลับไปกินกับ
เอาเจ้ามากราบแม่
มึงไปเอามาจากไหนอ่ะมึงเตรียมมาเหรอหรือว่าของกู
เขาเลย เหม็นเหม็น เหม็นจริง
ในตู้เย็นของมึง
ของกูนี่แหละ
ของมึง
ๆเอาแล้วหนูกินชะอมด้วยเหรอลูก
อืม บ้านหนูกินไข่เจียวชะไข่เจียวชะอม
เออมันอร่อยเนาะอ่ะขอบคุณทุกคนนะคะขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะ
อ่าโอเคค่ะขอบคุณแม่ฮายค่ะ ขอบคุณค่ะเจอกันค่ะแม่
ขอบคุณค่ะลูกขอบคุณ จ้ะเดี๋ยวเจอกันนะ
ค่ะมาเดี๋ยวทางบ้านเสร็จเจอกับพี่ดิวใช่ไหมคะ
ใช่กับแม่
มามา วันนี้แบบคิวแน่นมากทุกคนพี่ๆแบบว่าสนุกสนานกันทุกคนเลยอ่ะโทรหาเจ้าของแบรนด์เลย
ไม่